ท่านกำลังอยู่กับเราสองคนนะครับบกจุ้ยคิวทองกับผมบีแหลมสิงห์ในรายการคิวทอง ออนทีวีนะครับช่วงนี้เราจะมาพูดถึงตำนานสอยคิว
ครับ
นะฮะ
ก็ วันนี้คงจะเป็นช่วงที่หลายคนนั้นเฝ้าจับตาคอยเหมือนกันนะเพราะว่าจะไปเล่าถึงเมื่ออดีตชาติ <laughs> เมื่อสักเกือบแปดสิบปีที่ผ่านมากับ
ครับ
เรื่องของกีฬาสนุกเกอร์
อืม
นะครับโดยเฉพาะ ต้องให้คนนี้เล่าคือคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับท่านอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยกูรูวงการสอยคิวไทยนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับในเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวครับในช่วงนี้ครับเล่าขานตำนานคิวครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ตอนนี้คุณศักดารัตนสุบรรณอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคุณบีคุณจุ้ย
ครับสวัสดีครับพี่ดาครับมา
ครับ วันนี้
อ่า
เสียงใสนะครับนี่เสียงใสนะ
เรื่องหนักวันนี้เรื่องหนักหน่อย
<laughs> นะครับก็วันนี้คงให้พี่ดาพูดถึงเมื่อ
เออ
แปดสิบปีที่แล้ว กับการกำเนิดพรบการพนันประเภท
อ่า
โอ้
ขอสองสี่เจ็ดแปดนะครับที่บอกว่าตอนนี้มันเป็น
อ่า
โซ่ ตวนจิตใจของวงการสอยคิวไทยเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับ อืม
อ่า
อยากให้พูดถึงครับ
คือคืออย่างนี้
ครับ
เออ สมัยก่อนเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาเอา เอา เอาเอาไอ้บิลเลียดบิลเลียดเนี่ยเข้าไปอยู่ในพรบพนันเพราะสมัยก่อนมันไม่มีสนุกเกอร์
ครับ อืม
มันมีบิลเลียดแล้วก็มีที่เขาจำกัดว่า พวกดีดลูกหินพวกทอยกอง
ครับ
พวกไพ่พวกนี้จัดอยู่ในพรบ อ่าอ่า อยู่ใน
พรบการพนันประเภทขอ
พร บการพนันประเภทสองทั้งหมด
ครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้สนุกเกอร์เนี่ยมันก็เลยพ่วงเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมา ช่วงที่คุณสินธุเป็นนายกเนี่ยเราก็พยายามที่จะ
ครับ
แก้กฎกระทรวง โดยที่ ไปหามทหนึ่ง
อืม
อืม
คือรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
ครับ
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 เพื่อให้ ดึงในกฎหมายพรบพนันเนี่ยออกจากสนุกเกอร์ซะ
ครับ
เพราะสนุกเกอร์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเกมกีฬารัฐบาลให้การสนับสนุนเรามีแชมป์โลกมีแชมป์เอเชียเยอะแยะ
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่ามท หนึ่งนะตั้งแต่สมัยคุณ เอ่อพลเอกชวลิตคุณบรรหารคุณกรณ์
ครับ
เสนัน เอ่อแล้วใครต่อใครอีกหลายคนเลย
คุณ อิสรพงษ์
ปรากฏว่า
หนุนภักดี
กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
ครับ
รัฐบาลยุบทุกที
อ๋อ
คือกับ
มันก็มันก็เลยไม่ต่อเนื่อง
คือมันมันเป็นช่วงที่กำลังเข้าไปเจรจาเข้าเจรจา
ครับ
เออเจรจาพอพอเจรจาปุ๊บทาง
เสร็จปุ๊บ
ยุบยุบ
ทางรัฐมนตรีมหาดไทยเห็นชอบด้วยอะไรด้วยกำลังแต่งตั้งกฤษฎีกาเข้ามาดูแลอะไรพวกนี้
อืม ครับ ครับ
ยังไม่ทันดำเนินการเลยยุบสภาอีกแล้ว
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้มาเรื่อยแหละสนุกเกอร์ก็เลยไม่พ้นมลทินไม่พ้น
อืม
ครับ
เกมพนันสักที ก็เลยคาราคาซังจนกระทั่งถึงบัดเนี่ยก็เลยถือเอ่อเอ่อพรบสองฉบับ
อืม
ฉบับหนึ่งคือพรบพนันสองสี่
อืม
สองสี่เจ็ดแปด
สองสี่เจ็ดแปด
ครับ
อีกฉบับพรบกีฬาสองห้าสองแปด
ครับ ครับ
วันดีคืนดีเนี่ยไอ้ถ้า ตำรวจ ไปจับผู้ร้ายมีเวลาทำงานเขาก็ ไม่กวดขันสนุกเกอร์
ครับ
อ่า
แต่วันไหนที่ตำรวจที่เขาว่างอ่ะมีเวลาว่างเรียกว่าว่างยิ่งตอนนี้เนี่ยว่างเยอะ
ครับ
เพราะ ทหารเข้ามาช่วยดูแล
ครับ
เนี่ยเมื่อสองวันก่อนนี่ไปจับแล้ว
ครับ
ไปจับ สนุกเกอร์ที่เขากำลังแข่งขันกันอยู่
อืม
ระหว่างหมูปากน้ำกับเอ๋พนม
ครับ
อืม
คนตั้งสองสามร้อยคน ที่ไปชมเนี่ย ปรากฏว่าก็เลยจับคู่กรณีไป อันนี้เนี่ยผมถือถือว่ามัน
อ่า
มันมันแหมมันไม่รู้และถามทางผู้เล่นว่าเขาเขาตั้งข้อหาอะไรเขาบอกข้อหาการเล่นพนัน
ครับ
อ่ะ
บอกอ้าวแล้วเราเล่นกันเราเล่นพนันเปล่า ผู้เล่นบอกไม่ได้ไม่ได้พนันเพราะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรว่าการเล่นพนัน
อืม
ครับ
แต่คนเยอะแยะเนี่ยตำรวจก็คล้ายๆว่าเอาขอเอาหน้าก่อนนะเอา
อ่
อืม
เอาไปแค่เจ็ด
า
อืม
แปดคน
โชว์โชว์ผลงาน
แล้ว
แม่
เอาไปปรับคนละแปดร้อยคนละพันแล้วก็ปล่อยกลับ
โอ้
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เสียภาพพจน์
อืม
ครับ
มันทำให้เสียวงการสนุกเกอร์
ครับ
อืม
ยิ่งหมูปากน้ำเนี่ยเป็นนักสนุกเกอร์ระดับชาติเนี่ย
อืม ถูกต้องครับ
ครับ
เกิดมีใบแดง หรือผ่านการขึ้นศาลมาแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาล่ะกับการเล่นทีมชาติ
อืมยุ่งฮะ ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ผมก็บอกว่าเด็กพวกนี้ต้องต้องระวังว่าไปเล่นได้แต่อย่าให้โดนจับ ถ้าโดนจับแล้วเนี่ยมัน
ครับ
อะไรมันก็ลำบากแล้ว แล้วตำรวจที่ไปจับเนี่ยถ้าถามว่า เล่นเล่นพนันจริงเปล่า ไอ้คนเล่นอ่ะมันเล่นกันจริง แต่ว่าไอ้คนข้างนอกไอ้คนดูเนี่ยมันพนันกันเอง
ครับ
แล้วจะไปเหมาว่าไอ้ไอ้ผู้เล่นเป็น เป็นเป็นเป็นคนพนันเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง
อืม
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 ครับ
ผมถึงก็บอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยมีนายตำรวจเขาแนะนำมาถ้าสู้คดีเมื่อไหร่ก็หลุดทุกราย
ครับ
ครับ
หลุดหมด
เพราะมันเท่ากับว่ามันถือพรบสองฉบับใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่เพราะพรบหลงป่ะ
อืม อืม
พรบจริงๆอะพรบสนุกที่ออกโดยกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ครับ
เป็นพรบพนัน
อืม
พรบพรบพนันเนี่ยเขาอนุญาตให้เล่นการพนัน อนุญาตให้เล่นการพนันนะ
โดยการตีตั๋ว
เออไม่
อืม
ไม่ไม่ต้องตีตั๋วคือในใบใบอนุญาตเขาบอกว่าให้เล่นการพนันได้
ครับ
ครับ
อะไรอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันมันเป็นเป็นเป็นกฎไอ้พรบเขาอยู่แล้วไอ้ไม่เล่นพนันที่มันผิดกฎหมาย
ครับอ๋อ
ครับ
เออมันเป็นซะอย่างนั้น
เพราะมันเป็นพรบพนันไง
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ว่าถ้าเกิด
ครับ
เกิด เขาเล่นพนันกันเนี่ยคุณไปจับเขาก็ไม่ได้อีกอ่ะเพราะว่าในพรบเขาก็ระบุอยู่แล้วว่า
ครับ
อืม
ให้อนุญาตให้มีการเล่นพนัน
ครับ
ซึ่งเอาไอ้สนุกเกอร์บิลเลียดเนี่ยเข้าไปอยู่ในพรบการพนัน
อืม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีพรบกีฬาพรบกีฬานี่เขาไม่มีเรื่องการพนัน
ครับ
ครับ
เนี่ยมันเลย ลักหลั่นกันอย่างเงี้ย
สับสนนะฮะ
วันดีคืนดีตำรวจนึกสนุกก็ไปจับเสียที
อืม
อืม
เนี่ยมันก็เลยลำบากทำให้ภาพพจน์มันไม่มันมันมันไม่โตมันไม่เจริญในทีสนุกเกอร์
อืม ครับผมแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยเมื่อสักครู่คุยกับบกจุ้ยนะครับถ้าสมมุติว่าณเวลาเนี้ย
อืม
ผมหรือว่าอ่าบกจุ้ยหรือว่าใครก็ได้ไปร้องคสชเนี่ยได้ไหมครับเห็นตอนนี้ใครก็ไปร้องคสชหมดเลย
อ่า ร้องใครนะ
คคสชครับในให้ให้แก้กฎกระทรวงตรงนี้ครับกฎพรบครับให้พ้นเนี่ย
อ่านี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย อะไรอะไรก็อยู่กับคสชหมด
ครับ
เพราะคสชเขามีอำนาจดูแลอะไรทั้งหมดเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมตั้งแต่กระทรวงต่างๆเนี่ยขึ้นกับคสชหมด
ใช่ฮะ
ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเขาจะแก้กฎแก้อะไรพวกนี้เขาทำได้หมด ทำได้หมดแล้วก็ให้มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมา
ครับ
ครับ
เพื่อเพื่อดำเนินสารต่ออะไรพวกนี้
อืม
แต่ตอนเนี้ยปล่อยให้คสชเขางานเยอะไอ้เรื่อง
ครับ
เล็กอย่างนี้ต้องปล่อยให้ให้
อืม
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 ให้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 เป็นเรื่องของ
แต่จริงๆก็คือร้องได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้งานก็เยอะมาก
เออ
นะฮะ
โอ้ยถ้าร้องร้องได้เดี๋ยวมันก็ร้องกันยุ่งไปหมดเลย
มันเลยฮะเพราะตอนนี้สมาคมฟุตบอลก็ร้องกันอยู่ครับ
แล้วคสช ใช่ฟุตบอลก็ร้องอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ครับ
ฟ้องร้องกันแล้วก็ไปร้องคสชเขาก็ปวดหัวเหมือนกันนะน่าน่า
ครับ
ครับผม
เพราะ
เห็นใจ
เพราะประเด็นนี้ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนตั้งคำถามในโลกออนไลน์ครับคุณศักดาครับว่านักกีฬาของเราที่เป็นแชมป์โลกก็คือน้องใบพัดเนี่ยอายุแค่สิบสี่ สิบห้าเอง
อืม
แล้วมันดันมีพรบเนี้ยขึ้นมายังอยู่ยังติดค้างอยู่คนก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามกันอยู่
อืมก็ใช่ไงเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้ามีพรบพนันแล้วทำไมเด็กสิบสี่สิบห้าไปเล่นสนุกเกอร์ไปเล่นได้ยังไง
นะฮะ ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้คือว่าพ่อเขาเนี่ยเขาเล่นกันในบ้าน
ครับ
คือเขาเขามีโต๊ะสนุกเกอร์อยู่ในบ้าน
ครับผม
แต่ถ้าไปเล่นสถานที่ข้างนอกเนี่ยมันก็เข้าข่ายผิดพรบการพนัน
โอ้
อืมครับ
อืม
เพราะพอพรบการพนันเขาห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเข้าไป
ครับ ถูกต้อง
ครับ
ในโต๊ะสนุกเกอร์
ครับ อืม
นี่นี่นี่คือพรบการพนัน
เอาละ
อ่ะ
ครับเรื่องนี้
อย่างต๋องเนี่ยที่
ครับผม
จบยากจริง
เก่งขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขามีโต๊ะเอง
ๆครับ
พ่อพ่อเขาสอนเองอะไรเองมัน
ครับ
อืม
ถึงจะ เก่งขึ้นมาได้ไง
ครับ
ถ้าเราทำดีๆนะไม่มีกฎหมายไม่มีพรบพนันเนี่ยผมว่าเด็กของเราเนี่ยเก่งขึ้นอีกเยอะ
นั่นสิครับ
เพราะว่ามันต้องเก่งได้อายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบไม่ใช่ไปเก่งอายุเลยสิบแปดไปแล้วไป
อืม
เก่งไปแล้วไปไม่ทันการแล้ว
ไม่ทัน
อ่าครับ
ใช่ครับเอาละฮะก็ต้องรอเป็นเครื่องหมายคำถามต่อไปแล้วพรบนี้นะฮะขอบคุณคุณ
ครับ
เออ
ศักดาครับวันนี้ครับผม
ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่า
แหมเมื่อสักครู่นี้ผม ผมกดดูนะ
เป็น เป็นคำถามที่จะต้องส่งให้ทางคสชเหมือนกันนะ
อืม เอาง่ายๆเลยนะครับใช่ฮะน่าถามเหมือนกันนะฮะเพราะว่าท่านรู้จักไหมครับหมากหัวแดง หมากแก้วเต๋าข้ามด่าน ตกเบ็ดโยนห่วง ชี้รูปด้วย
นะ
นี่ยังติดอยู่ได้เป็นหลายๆอย่างนี่ผมงงไปหมด
ไม่ไม่ไม่มีเสียงนะ
ไอ้ดวดนี่คืออะไรดวด
ไม่รู้ฮะเกิด <laughs> เกิดไม่ทันฮะ
<laughs> โอ้ใช่ครับดวดคืออะไรครับแปดสิบปีที่แล้วคงจะแบบยกกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ๋อโดดคือดวนเหรอ
<laughs> ดวนดวนโกงกันฮะ
อ่ะก็คงจะต้องไปดูครับว่า
ฮะ
พรบฉบับนี้มันจะแก้ไขได้ภายใต้การควบคุมของทางคสชหรือรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นใหม่หรือเปล่า
ใช่
นะครับเพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นสำคัญอย่างที่คุณบีบอกว่าอย่างน้องใบพัดเนี่ยอายุสิบห้าปีถ้าตามจริงๆของพรบการพนันเพศขอในสองสี่เจ็ดแปดคือเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยมันห้ามเข้าไปเล่นมันถือว่าผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ ใช่เลยครับ
นะครับแต่ว่านี่ก็คืออย่างคุณศักดาบอกก็คือว่า
อืม
น้องเขาฝึกซ้อมกับคุณพ่อในบ้านแล้วก็มาเด็กอยู่ภายใต้โครงการของสมาคม
อืม
นะครับมีการกีฬารับรองพรบการกีฬารับรองสองห้าสองแปดอยู่
มีสองแปดครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดการพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำให้น้องเขาสามารถคว้าแชมป์โลกมานะครับสร้างกับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่น่าจะไป
โอ้ ของได้
สอบถาม
ครับ
ผู้ดูแลตรงนี้นะครับ
ครับผมเอาละฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายครับ